หนูอยากแบบบอกตัวเรามาก
ก็เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน ซื้อของเสร็จก่อน เอาน้ำลำไยครับ เอา35ครับ ตอนนี้เราเดินตลาดที่ไออำเภอจตุรัสนะครับ หน้าอำเภอเลยเป็นตลาดนัดตลาดสดในช่วงเวลาเย็น ของขายน่ากินนะครับ ราคาไม่แพงก็พาลูกมาเดินก่อน น่ากินทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมเดินดูให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่รับอะไรดีจ๊ะ
ถุงเท่าไหร่ครับ
30ค่ะคุณพี่
เอาถุงนึงครับ
เอาไข่ป่ะพี่
อันปนได้ไหม
บนได้แล้วยิบให้ไหมเอาหมูกับไข่รวมกัน 30
ได้ หมูก็ไข่ปนกัน30 ได้เลยครับ
โอเค รู้ว่าเป็นหนังไก่
วันนี้เราจะนอนที่จังหวัดจตุรัสกันนะครับ ตอนนี้เราจะทานอาหารเย็นแล้ว พอค่ำแล้วเราจะนอนที่นี่แหละ พรุ่งนี้เช้าเราจะไปเที่ยวที่น้ำตกตาดโตนกันครับ เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ อุทยานแห่งชาติตาดโตน วันนี้เดี๋ยวกินให้อิ่มหนำสำราญแล้วนอนพักสักคืนหนึ่ง มาจากกรุงเทพเมื่อคืนแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมานะครับ อีกวันหนึ่งผ่านที่วงเวียนเจ้าพ่อพญาแลนะครับ ที่นับถือของคนจังหวัดชัยภูมิครับ แล้วก็วนลงไปนะ ในเมืองของจังหวัดนี่โอ้โหผู้คนคึกคักมากเหมือนกันนะ ผมเข้ามาในเมืองจตุรัส เอ้ย เข้ามาในจังหวัดชัยภูมิ
เลยอะ
เข้ามาด้วยกัน ระหว่างทางแวะเปลี่ยนไอ้น้ำฝนหน่อย ยางปัดน้ำฝนหน่อย ฝนตกช่วงนี้
น้องกราฟ
ไปเที่ยวไหนวันนี้ วันนี้เราไปน้ำตก มีคนสวยมาด้วยนี่บ๊ายบายก็เล่นกล้องหน่อยโอ้เขินเขิน เจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นคนนี้ นี่กำลังเปลี่ยนปัดน้ำฝนก่อน ระหว่าง ไปน้ำตกตาโตน
แล้วหนูเอายาดมกระปุกเล็ก
ฝนตกแล้วปัดไม่ค่อยดี ครับ ไปไหน
ไม่
เจอกันนะครับที่น้ำตกนะ
อุทยานแห่งชาติถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติตาดโตน เราจะเข้าไปดูครับว่ามีอะไรเที่ยวบ้าง มีคนอายกล้องครับรีบหลบเลยครับ <laughs> อ่ะป่ะเข้าไปกัน
Go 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 go.
อยู่บริเวณทางเดินขึ้นแล้วนะครับ น้ำตกอุทยานแห่งชาติตาดโตนจังหวัดชัยภูมิ มาเดินขึ้นกันปะเดินไปเรื่อยๆกันปะ
ค่ะ
ไป
แต่เขาบอกว่าสถานการณ์เล่นน้ำอันตรายนะ
ก็ไม่ลง
เขาติดไว้
ไปดู ดีไหมเราก็ไปแค่ไปดูดีไหม
เออ เนาะเพราะว่ามันน้ำมันหลากหลากมาก
ไปดูธรรมชาติ
จะเดินทางนี้ก็ได้ ก็มา
ครับอ่ะเต้นโชว์ด้วยอ่ะ โซดาป๊อป มา
ถ้าจบทำไงถ้าจบโซดาป๊อป
โอ้โห โอ้โหอย่างเท่ ไป เป็นวันเสาร์ครับแล้วก็ดูเงียบๆหน่อย มันน้ำแรงใช่ไหม เขาเขียนเตือนไว้ อันนี้เป็นทางเดินแบบนั่นนะ ลวดสลิงนะ
อืม สะพานเหล็ก
สะพานนะ ขณะนี้เรากำลังเดินไปเรื่อยๆนะครับทางขวาเราก็จะเป็นน้ำตกไหลลงมาเรื่อยๆ เราเดินกันประมาณจากที่จอดรถประมาณ300 เมตร เดินกันอีกสักพักครับเด็กๆเดินกันสนุก
อ้าว อันตรายครับณตอนนี้ เรามาถึงแล้วแต่ว่าน่าจะไม่ได้ลงเล่นแล้ว เพราะว่า สถานการณ์น้ำค่อนข้างอันตราย ครับ ถ่ายกันน้ำตกไหมมา อ้าวเอาไปบังอีก ตอนนี้บรรยากาศนี่ โอ้ยดู ได้
ตามตามตามลูกไปลูกไป
ได้แค่นี้นะครับวันนี้ เราได้แค่นี้นะครับใช่ไหมลูก อันตรายไหม คุณพลอยเป็นไงบ้างที่อยากมา
ถ้าน้ำไม่หลากอ่ะน่าจะสวยมากสวย
เราน่าจะลงไป
แต่ในน้ำมัน
เล่นตรงจุดนี้ได้ ไปเลยหามุมถ่ายรูปเอาเองเลย
คลิปนี้ของกลัฟในคลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ลง เล่นน้ำนะครับ แต่ว่าก็ได้พาลูกมาดูว่าที่นี่จังหวัดนี้มีอะไรมีสถานท่องเที่ยว แบบนี้นะครับ เด็กน้อยสนุกมาก ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เที่ยวกันครับ